ให้โชคดี มีโชคมีชัย วหาปุราปาริปุเรนติสาคลาวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
เอาโซฟาเข้าไป
สัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตตระสัพเพเตตวาสัพเพเตสุนิรุกาสัพเพเตมาการจันโตสมายเสติกิจังสิเสกัมมังสิเทระโปโยจายิสวะตุมาอุณโมพุทธายะสันโตโพธิยะนันโตปริสิเกตกยกัมมังสัพพินังประคังมโนกัมมังปณิจิเตปตะกินาปตะกินานิกัตวะหวะสันโตปะกิเนปเกพุทธาปรปตะปะเจกันสปาโต ไปภูเก็ตแล้วหลวงปู่เข้มมา เข้ม เข้ม ของพ่อเนี่ย พ่อได้ เข้มจังหวัดภูเก็ต โอ้ยหลวงพ่ออินเดีย ในพรปีใหม่ ปีนี้ 2567 ปีหน้าก็จะ 2568 ชาวสูงเนิน ญาติพี่น้องสูงเนินทั้งหลายชาวโคราชทั้งหลายขอพรปีใหม่จากพระเจ้าพระสงฆ์ผู้เป็น มหาเถระทั้งหลาย ท่านมาขอพรจากหลวงพ่อในวันนี้ หลวงพ่อก็ถือว่าพรคือเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ให้ทั้งหลายทั้งมวลต้องการสิ่งที่ประเสริฐในชีวิตของเจ้าของอยากให้สมหวัง ปีใหม่นี้ ก็ให้เป็นข้อคิดสั้นๆว่า ดีกับชั่วเป็นของคู่กัน บาปกับบุญเป็นของคู่กัน สุขกับทุกข์เป็นของคู่กัน มีกับจนเป็นของคู่กัน ผู้หญิงผู้ชายเป็นของคู่กัน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคู่คู่ ไม่มีสิ่งใดที่จะ มีหนึ่งเดียวต้องเป็นคู่ เป็นคู่ปรับคู่ทุกข์คู่สุขคู่ยากร่วมกัน ให้เราเลือกเอา เราเลือกเอาเราต้องการดี เราก็เดินไปสู่ความดี เราต้องการความชั่ว เราก็เดินไปตามความชั่ว เหมือนธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ที่พระพุทธองค์ได้วางนโยบาย ให้กับพี่น้องชาวพุทธของเราทั้งหลายทั่วโลก บอกว่า ให้เราทั้งหลายนั้น เว้นจากความชั่ว เป็นชื่อว่าความชั่ว ความที่ไม่เป็นทางเจริญ เป็นหนทางของความเสื่อมขอให้เราทั้งหลายนั้นจงเว้น อย่าเดินไปสู่ทางเสื่อม ให้เดินไปสู่ทางเจริญ และขอให้ญาติพี่น้องทั้งหลาย ประกอบสิ่งที่เป็นกุศลที่เป็นมงคลกับชีวิตของเจ้าของ ทำแล้วเจ้าของมีสุข ทำแล้วครอบครัวมีสุข ทำแล้วประเทศชาติบ้านเมืองมีสุขนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาต้องการ เสร็จแล้วขอให้เราชาวพุทธทั้งหลายนั้น มีจิตใจที่เบิกบาน มีจิตใจที่ เยือกเย็นสุขุมภาพ มีจิตใจที่ปราศจากมลทินความมัวหมองมีแต่ความเพลิดเพลินมีแต่ความสุขกายสุขใจประกอบจิตใดๆแล้ว ให้มีความสุขให้มีความเบิกบาน ให้มีความแช่มชื่นในหัวใจ นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตขอทุกท่านมีความสุขความเจริญในปีใหม่นี้ ท่านประกอบการใดๆก็ขอให้สำเร็จตามความปรารถนา ท่านประกอบการในสิ่งที่ ปรารถนาว่าอยากให้ตัวเองมีความเจริญ อยากให้ครอบครัวมีความสุขขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จ นอกจากนี้แล้วขออ้างขอบคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องปวงชนชาวไทยของเราทั้งหลายทั้งมวล จงเจริญโดยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลและนานเทอญ